เพราะไอ้คนโง่มันมากกว่าคนฉลาดอันนี้เราไปคัดค้านคนโง่มันก็หาว่าไม่เชื่อไอ้นี่มันพวกนอกศาสนา ไอ้คนในศาสนากลับมาเป็นคนนอกศาสนาไอ้พวกนอกศาสนากลับยกตนเองว่าเป็นคนในศาสนานี่คือความหลงผิดที่เกิดขึ้นเพราะการกระทำอย่างนั้น แล้วก็อยู่ไม่นานไอ้ของอย่างนี้อยู่ไม่นานต้องไปที่อื่นแล้วก็ล่มหายไป ไม่ได้ทำต่อไปของหลอกนี่มันไม่ถาวร ของจริงเท่านั้นจึงจะถาวร สัจธรรมของพระพุทธเจ้านี่อายุถึง 2,500 ปีกว่าแล้วยังอยู่ แต่ของหลอกๆทั้งหลายเดี๋ยวเกิดหลอกที่นั่นเกิดหลอกที่นี่ ไม่กี่เดือนก็หายไป เพราะเป็นของชั่วคราวหลอกกินกันชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรน้ำศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แม่ย่านางเรือศักดิ์สิทธิ์ต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์อะไรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย มันดังอยู่สักไม่กี่วันนะ แล้วก็เซาๆไปหายไป ที่เจ็บใจก็คือว่าไอ้ศักดิ์สิทธิ์นี่มันอยู่ในวัดเสียด้วย สมภารก็นั่งยิ้มแฉ่งอยู่ในเรื่องศักดิ์สิทธิ์ได้ลาภสักการะ นั่นเรียกว่าเดินตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าไม่โปรด เดินในเส้นที่พระพุทธเจ้าไม่โปรดให้เดิน คือไปเดินในรูปหาลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาทำคนให้หลงทำคนให้งมงาย ทำคนให้ไม่เข้าถึงศีลธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าไปเชื่อความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชทั้งหลายเหล่านั้น อันนี้น่าเสียดาย ที่ไปอยู่ในวัดวาอารามต่างๆแต่ว่าพระท่านก็ไม่พูดเพราะว่าปัจจัยมันมาปิดหูปิดตาพูดปากแน่นพูดไม่ออกอมเงินแล้วมันพูดไม่ออกเสียงมันออแออแอพูดไม่ออกไปตามๆกันเห็นแก่ลาภสักการะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะนี่มันฆ่าคนได้เหมือนกัน สักการูกาปุริสังหันติ แปลว่าลาภสักการะฆ่าคน ไม่ได้ฆ่าคนให้ตายทางร่างกาย แต่ฆ่าคนให้ตายทางจิตทางวิญญาณ คือจิตเขาตายด้านไม่เจริญงอกงามในธรรมวินัย ไม่ก้าวหน้าในการศึกษาในการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไปติดอยู่ในวัตถุเหล่านั้นในความขลังความศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แต่ก็มีคนนิยมกันอยู่ แล้วก็พระเราทำด้วยคนก็นึกว่าเป็นเรื่องทางพระพุทธศาสนา เลยเข้าใจเฝไป ความไพ่เฝในสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นก็เพราะว่านักบวชนี่ ไม่สอนโยมให้เข้าใจความจริง ที่ไม่สอนให้เข้าใจความจริงก็เพราะว่าตัวไม่ศึกษาจริง ไม่เรียนจริง ไม่คิดค้นจริงในทางหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รู้งูงูปลาปลา ไม่ใช่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการค้นคว้าศึกษาธรรมะ แล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสอนญาติโยม เวลาญาติโยมทำอะไรไม่ถูกต้องก็ไม่กล้าพูด เพราะไม่มีหลักในใจ ไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งถูกต้องจะพูดไปก็เดี๋ยวก็จะไม่เชื่อบ้างเขาจะขัดคอบ้าง ก็เลยปล่อยกันไป ปล่อยกันไปจนกระทั่งว่าเป็นผู้ใหญ่ เช่นพระองค์นั้นมาเติบโตขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เลยทำไปตามในรูปอย่างนั้นทำตามกันมา โดยไม่ได้นึกว่าอันนี้ไม่เหมาะไม่ควร ไม่กล้าที่จะตัดสิ่งไม่ถูกต้องออกไปจากวงการของพระศาสนา ไม่กล้าที่จะพูดอะไร ที่เป็นความจริงให้ญาติโยมทั้งหลายทราบ เพราะตัวนั้นชอบสิ่งเหล่านั้น คือชอบสักการะที่ได้จากสิ่งเหล่านั้น ตัดไปเสียแล้วมันก็จะขาดรายได้ไป ก็เป็นพวกประเภทติดอยู่ในลาภสักการะ ลาภสักการะก็ทำลายจิตวิญญาณของท่านผู้นั้น ไม่ให้เจริญงอกงามในทางดับทุกข์ดับร้อน ตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องเสียหาย ไม่ใช่เสียหายเพียงเล็กน้อย เพราะว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทำคนให้หลงให้เข้าใจผิดไปด้วยประการต่างๆเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร เป็นเรื่องที่เราควรจะพูดจาทำความเข้าใจ กับญาติโยมให้รู้ชัดเข้าใจชัด ในเรื่องอย่างนี้ไว้ ให้เขาได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อะไรเป็นพุทธศาสนาอะไรไม่ใช่หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ถ้าเราเห็นคนโง่ และเราให้ความโง่เพิ่มแก่เขาเราไม่ได้ช่วยอะไรเขา ถ้าเราเห็นคนจน เราทำให้เขาจนหนักลงไป ก็ไม่ได้ช่วยคนจนนั้นให้อยู่ดีกินดีขึ้น ถ้าเราเห็นคนงมงาย แล้วเราก็ช่วยให้มันงมงายหนักลงไป อะไรมันจะดีขึ้นในวงคนเหล่านั้นอะไรจะเจริญงอกงามในคนเหล่านั้น ผู้กระทำก็ไม่ชื่อว่าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้จะเป็นนักบวชนุ่งเหลืองห่มเหลืองโกนหัวขูดคิ้ว แต่หาได้ปฏิบัติตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ร่วมมือร่วมใจกัน ทำลายหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่เป็นของแท้ของจริงให้จมหายไป แต่ให้สิ่งซึ่งไม่ใช่สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเจริญงอกงามนั่นคือการทำลายนั่นเอง ทำไมพระพุทธศาสนาจึงเสื่อมสูญไปจากประเทศอินเดีย ก็ไม่ใช่ว่ามีคนอื่นมารังแกอะไรหาไม่ได้ มาในตอนปลายเรียกว่าอิสลามรังแกบ้างในตอนปลาย แต่ว่าส่วนสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่า เพราะเราไม่ยืนหยัดอยู่ในหลักการของพระพุทธศาสนา พูดตามภาษาปัจจุบันว่าไม่มีจุดยืนที่แน่นอน จุดยืนแน่นอนไม่มี แต่ว่ากวัดแกว่งไปตามอารมณ์คนอารมณ์โลก ต้องการจะเอาพวกมาก ต้องการเอาบริษัท ต้องการลาภสักการะจากคนเหล่านั้นก็เลยโน้มเอียงไปตามความต้องการของคน คนต้องการอะไรก็ทำสิ่งนั้นให้ ทำหนักข้าวหนักข้าวชาวบ้านก็มองเห็นว่า พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนกับนักบวชพราหมณ์ คือเหมือนกับพราหมณ์ทั้งหลายที่มีอยู่ก่อนยุคพระพุทธเจ้า พราหมณ์ทำไสยศาสตร์ทำมนต์สวดบิงบอนบนบานศาลกล่าวเซ่นเจ้าเซ่นผี ไหว้เทวดา พระสงฆ์ก็ทำอย่างนั้น เมื่อทำเหมือนกับพราหมณ์แล้ว ก็มีพราหมณ์มาก่อนพระพุทธเจ้าก่อนพระสงฆ์ ก็ทำไมเราจะต้องมานับถือพระสงฆ์อีกนับถือพราหมณ์แบบเดิมดีกว่าเพราะเหมือนกันแล้วเลยหมดเท่านั้นเอง คือหมดไปจากอินเดียก็เพราะว่าถ้าเราลดตัวลงไปทำทุกอย่างที่พราหมณ์กระทำ จนชาวบ้านเห็นว่าพระกับพราหมณ์เหมือนกันเสียแล้ว แล้วก็เลยไม่นับถือพระ ไม่สนใจพระต่อไปพระก็เลยหายไปจากประเทศอินเดีย ไม่มีพระเหลืออยู่ เวลานี้เพิ่งแตกหน่อใหม่ขึ้นมาบ้างไม่กี่หน่อเพราะว่าเอาพันธุ์ไปจากลังกาบ้าง ไปจากประเทศไทยบ้าง ได้ไปปลูกไปเพาะให้เกิดเชื้อกันในประเทศอินเดียต่อไป นี่คือการสูญพันธุ์ ในบ้านเมืองของเราเวลานี้ เรียกว่ามีพันธุ์นักบวชอยู่ แต่ว่าพันธุ์ปลอม